การทำซอสต่างๆก็จะต้องทำสต๊อกก่อน
อืม
ผัดได้ที่แล้วใส่สต๊อกไก่ที่เราเคี่ยวมา ที่นี่ขายต่อไหม
ไม่ได้กูรักของกู รักทีมรักทีม
ถ้าเราไม่มีไอ้แบบเข้มข้นอย่างเงี้ยเราก็ใช้น้ำสต๊อกหมูสต๊อกไก่อะไรเงี้ยที่น้ำซุปเดี๋ยวว่าหลังมาทำคลิปสอนนะก็แบบทำพวก basic ทำน้ำสต๊อกเอาน้ำสต๊อกไปใช้ทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พวกเราสองคนกลับมากับรายการทำไม๊ธัน
การทำซอสต่างๆก็จะต้องทำสต๊อกก่อน
อืม
เดี๋ยวอันนี้มันคือเห็ดกระดุมซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาตัวข้างบนเห็ดเนี่ยไปผัด
อืม
แล้วก็ก้านอันเนี้ยเราจะเอาไปต้มสต๊อกซึ่งมึงก็ทิ้งเลยพอกูกำลังพูดว่ากูจะไปต้มสต๊อกมึงก็เด็ดเสร็จมึงก็เฟี้ยงถังขยะโชว์ศักยภาพเดี๋ยวเราเด็ดอันนี้ก่อนแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเก็บไปทำสต๊อกเพราะว่าจริงๆแล้วเห็ดอ่ะมันมีอูมามิเยอะจะทำให้สต๊อกเรามีความกลมกล่อมมึงเด็ดอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นนะมันยังมีค้างอยู่ถ้าเราใช้มีดหั่นอ่ะเนี่ยป่ะเราจะใช้มือ
อืม ครับ อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
เข้าใจป่ะเอ็งเด็ดไปนะ อันนี้จะเป็นเครื่องที่เราจะเอาไปทำน้ำซุป ชึบ ก็จะมีกระเทียมมีหอมใหญ่
แล้วเวลาครูสอนเนี่ยเขาลงรายละเอียดเยอะวะ
ลงรายละเอียดเยอะ
ตอนเรียนอ่ะก็ต้องจับไม้จับมือกันดิ
สิ่ง
แบบ มือไปโดนเหมือนในละครเคยดูวะเอ้ยเนี่ยปาร์คแกะไม่ได้นะปาร์คต้องแกะอย่างนี้นะเอาจริงเหรอฮะอาจารย์จับมืออัพปั๊บ
เฮ้ยไหนด้วยมือโดนหอมหอมปะเนี่ย
มองหน้ากัน มือมือมือ
เฮ้ย
มือแม่งกระปากันแล้วมองหน้ากัน
มึงนี่เล่นถูกวันเราจะพูดถึงอะจริงๆอะมันมีชื่อเรียกนะไหมมึงรู้ป่ะการที่แบบเราเอา celery กระเทียมหอมแล้วก็ต้นกระเทียมแครอทมารวมกันเนี่ยมันมีชื่อภาษาฝรั่งเศส
ว่า
มีพัว
อ๋อคล้ายๆสามเกลอบ้านเรา
มันเป็นประมาณนั้นแหละ3เกลอแบตเตอรี่ นั่น 3K
อันนั้น 3K
เฮ้ยไอ้นี่เริ่มทัน อันนี้เราทำสต๊อกไก่แต่เราต้มมาบ้างแล้วเพราะว่าสต๊อกไก่เนี่ยปกติเขาจะต้มประมาณ 4-6 4-6
ครับ
แต่ถ้าทีนี้เราต้ม 4-6 คนดูน่าจะไม่ดูกับเราเราต้มไก่กับน้ำเปล่ามาแล้วเดี๋ยวเราผัดอันนี้เพิ่มไปเพื่อเป็นการ
คือวันนี้เราใช้สต๊อกไก่เข้มข้นในการช่วยร่นระยะเวลาให้มันสั้นขึ้น
ใช่ถ้าเกิดว่าตามหลักในการทำน้ำซุปเลยอ่ะ
อืม
ก็ใช้ประมาณนี้ก็จะมีกลิ่นหอมแล้วก็ความหวานจากหอมใหญ่แต่ทีนี้เราจะใช้ต้นหอมด้วยมันเหลือเราก็สามารถใส่ไปได้
ครับ แล้วก็น้ำซุปเข้มข้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ของดีๆถ้าของดีๆเข้ามารายการเรา
อุ้ยใช้
มันจะดีไหม
ทั้งวันอ่ะกินเอ้ากูดื่มเลยถ้ามาแบบสปอนเซอร์เข้าปุ๊บกินโชว์
จริงเหรอ ดื่ม เดี๋ยวเราตั้งหม้อก่อนนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราจะ
Okay.
เราจะผัดผักลงไป
ผัดผักลงไปใช่เราไม่ใส่เนยเหรอ
ใส่น้ำมันมะกอกก็ได้
อ๋อโอเคอันนี้ขึ้นอยู่กับสูตรหรือว่าแล้วแต่มึง
จริงๆแล้วการทำสต๊อกอ่ะมันเป็นอันนี้เว้ยถ้าทำที่ฝรั่งเศสจะผัดกับเนย
Okay.
แต่ถ้าเป็นอิตาเลียนจะขึ้นจากน้ำมันมะกอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของชาตินิยม
เนี่ย
แล้วเราก็จะเท ผัดให้มีกลิ่นหอมถ้าเราอยากได้น้ำสต๊อกใสๆเราก็ไม่ต้องผัดให้มันดำแต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า brown stock ก็คือสต๊อกสีน้ำตาลสต๊อกมันจะเป็นสีเหลืองทอง เราจะใส่พริกไทยลงไปหน่อยหนึ่ง เวลาผัดจะได้มีกลิ่นแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยจะใส่ไม่เยอะเพราะว่าเอาไว้ปรุงต่อในอนาคต
เมื่อวานผมไปนั่งกินร้านกาแฟนะมีฝ้ายนั่งอยู่ข้างๆเวลาผู้หญิงเดินผ่านแม่งมองผู้หญิง โอ้แม่งเป็นกูไม่ทำว่ะจริงๆนะเว้ย
มึงมีตัวสะกิดเลยขาเขินกูถลอกหมดอะถ้าพูดถึงอะ
โลกของกูมันมีแต่สีเขียวมึงดูดิ อ่ะมึงอยากโลกสีเขียววะมึงลองใส่มึงลองใส่
เออว่ะ
สีเขียววะ
ใช่
เนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำไมกูถึงต้องใส่เพราะกูจะได้จำสีเขียวไว้ตลอดเวลา
Okay.
เอามา
ที่นี่ขายต่อไหม
ไม่ได้กูรักของกู
อ๋อ
รักทีมรักทีม
ตัดออกอันนี้อย่างเงี้ยตัดออกสมมติเลยว่ามึงทำพวกนี้ใช่ป่ะแล้วมึงจะรู้ว่ากลิ่นอะไรมันแรงไปไหม อ่ะเนี่ยมึงลองดมดีๆมึงว่ากลิ่นอะไรนำ อ่ะถ้ามึงตอบยากอ่ะแสดงว่ากลิ่นมันมาเท่าๆกัน
อ่ะโอเคโอเคโอเคตอบยาก
ถูกป่ะ ซึ่งถ้ามันเท่าๆกันอ่ะมันดีเพราะว่ามันไม่ควรจะต้องมีอะไรนำเพราะว่ามึงจะเอาอันนี้ไปทำอย่างอื่นต่อผัดได้ที่แล้วใส่สต๊อกไก่ที่เราเคี่ยวมา
Okay.
แฟนปาชื่ออะไร
ไม่มีครับ
เฮ้ยแล้วคนยืนอยู่ตรงเนี้ย
ชื่อฝ้ายชื่อฝ้าย มึงนี่ก็จะต้องเอาให้ได้เราต้องเอาให้ได้
ทำไมแฟนกูไม่มายืนเลาะเป้ากูแบบนี้บ้างไอ้เหี้ยกูชอบกูแบบกูมีกำลังใจมากเลยนะเว้ยกูบอกเลยกูจะทำทุกอย่างให้เขาไอ้เหี้ยแล้วกูจะทำอาหารอร่อยที่สุดให้คนที่ยืนรอกู พูดแล้วกูเศร้าเลย ใส่แว่นต่อจะได้เห็นที
เดี๋ยวก็ชิมก่อน โอ้โห <laughs> ก็จะแบบโหเหอะอะไรไม่ได้เลยจะต้องอยากกินด้วยอยากรู้อยากเห็นเลยเนี่ย ตอนนี้สต๊อกเราปิดไฟแล้วได้ที่แล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเอามาทำอย่างอื่นต่อ
เล่นมุก
โอเคอันนี้เราก็จะกรองเพื่อเราจะได้น้ำซุปไว้ใช้
What's personal space when you're moving in with me? I'll make the kitchen look like it's out of a magazine. Feel free to disagree. Your stuff, it's at the fleet.